อ่ะสวัสดีครับ ผมปอน Cryptoholysheet นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งาน EMA Indicator นะครับในการรันเทรนนะครับ หาจุดซื้อจุดขายเพื่อทำกำไรนะครับผม ก็เริ่มแรกเรามารู้จักกับ EMA ก่อนดีกว่าว่ามันคืออะไรนะฮะต้องกลับไปพื้นฐานก่อนว่า MA เนี่ยคือย่อมาจาก moving average หรือว่าราคาเฉลี่ยย้อนหลังนั่นเองครับ หมายความว่าถ้าเราอยากจะพอตจุดจุดหนึ่งของกราฟเนี่ย สมมติว่าเป็น MA 9 เราก็จะย้อนหลังกลับไป 9 แท่ง แล้วก็เอามาบวกกันนะครับ เฉลี่ยหาร 9 แล้วก็จะได้จุดจุดหนึ่งออกมา แล้วก็พอตกันต่อต่อต่อกันมาเรื่อยๆครับ มันก็จะเกิดเป็นเส้น 1 เส้นนะฮะ นี่ครับ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมมันก็จะไล่ตีไปกับกราฟไป แต่ว่าสิ่งที่ต่างกับตัวกราฟก็คือมันจะผันผวนน้อยกว่านะครับ จะเห็นว่าเส้นมันจะค่อนข้าง smooth เห็นไหมไอตอนเหวี่ยงๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเราจะตัดความเหวี่ยงนั้นออก เพราะว่าเราเอามันมาเฉลี่ยนั่นเองนะครับ มันก็เลยอยู่ตรงแบบกลางๆอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ moving average เนี่ยก็ที่ดังๆก็จะแบ่งออกเป็น 3 ตัวด้วยกันนะครับ นั่นคือนี่ครับข้อ 1 SMA นะครับ อันที่ 2 เป็น EMA อันนี้นะ แล้วก็ WMA แล้วก็ที่นิยมใช้มากที่สุดแน่นอนมันคือ EMA นะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูสูตรนี่สูตร SMA เนี่ยก็จะแบบก็คือสูตรคิดตรงๆถูกป่ะ นั่นคือสมมติว่าเป็น SMA 100 วันอย่างเงี้ย มันก็คือเอาราคาปิดของ 100 วันเนี่ยมาบวกกัน แล้วก็หารด้วย 100 คือจำนวนวันนั่นเองนะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยปกติแหละ ส่วน EMA นะครับ EMA เนี่ยขอไม่ลงลึกในสูตรนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าใจยากนะครับ แต่ถ้าสายคณิตศาสตร์เนี่ยจะพอเห็นภาพนะครับว่ามันคือสูตรของ exponential นั่นเองนะครับ ฉะนั้นตัว e เนี่ยย่อมาจาก exponential EMA ก็เลยเป็น moving average exponential นั่นเองนะครับ เป็นตัวที่นิยมใช้กันมากที่สุดนะครับ ถ้าถามว่า moving average ตัวไหนดีที่สุด ตรงเนี้ยมันไม่มีใครตอบได้ครับ แต่ตอบได้แน่นอนว่าตัว EMA ถูกนำมาใช้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับ เขาก็เลยนิยมที่จะดูกันนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันก่อนว่ามันดูยังไงนะฮะ ก็คือ EMA เนี่ย จุดประสงค์ในการใช้หลักๆเนี่ยก็เพื่อใช้ในการดูเทรนด์ของกราฟนะครับ ว่ากราฟตอนนี้มันอยู่ในเทรนด์ขาขึ้น ขาลงหรือว่า sideway นะครับ อันนี้เป็นภาพรวมแบบคร่าวๆมากเลยนะ สมมติว่าเป็นขาขึ้นเนี่ยคือ เขามักจะใช้ EMA อยู่ 2 ตัวครับ คือ EMA ที่มีค่าน้อยกับ EMA ที่มีค่ามาก แล้วก็ที่นิยมมากที่สุดก็เป็น EMA 200 วันกับ EMA 50 วันนะครับ พลอตมาคู่กันนะ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่า ไอ้กราฟของเราเนี่ยมันวิ่งอยู่ข้างบน EMA ทั้ง2เนี่ย นั่นแปลว่าเรากำลังอยู่ในเทรนขาขึ้นนั่นเองนะครับ ฉะนั้นไอ้เทรนเวลาเราเห็นว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย เรามีโอกาสนะครับที่จะหาจุดซื้อได้นะครับ แล้วค่อยซึ่งเดี๋ยวจะกลับมาพูดในภายหลังนะ โอเค ส่วนแบบที่ 2 ก็แน่นอนถ้าเกิดว่ากราฟของเราเนี่ยมันวิ่งอยู่ข้างใต้ EMA ทั้ง 2 ก็แปลว่าเป็นเทรนขาลงนะครับ ก็ยังไม่ควรหาจุดเข้าซื้อนะ แต่ถ้า future ก็มีโอกาสก็อาจจะ short ได้นะครับ ซึ่งเทรนขาลงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะยัง ไม่เข้าซื้อกันนะ เพราะว่าถ้าลงเนี่ยมันมีโอกาสลงยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับ รูปแบบที่ 3 ก็แน่นอนนะครับ ก็แน่นอนครับมันคือ sideway นั่นเองครับ ก็คือ ช่วงเวลาที่กราฟเนี่ย ไม่อยู่บนหรือล่างเลยนะครับ ก็คือสลับตัดบนตัดล่างตัดบนตัดล่าง แล้วก็กราฟ EMA สั้นกับ EMA ยาวเนี่ยก็ยังตัดกันไปตัดกันมานะครับทำให้เรามองไม่เห็นว่าเอ๊ะตอนนี้มันขึ้นหรือลง นั่นก็คือ sideway นั่นเองนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัว confirm เทรนด์ของกราฟได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ เรามาดูกราฟของจริงกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้คือแอป TradingView นะครับ ใครยังใช้ไม่เป็นก็ ลองฝึกใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู สมมุติว่าเราอยากจะเอา EMA ออกมานะครับ แล้วก็กดไปที่ตัว F ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า EMA นะ นี่อันนี้ผมกดดาวเอาไว้ละ โอเค ก็กดเอามาสัก2เส้นนะครับ อันนี้ก็จะ ใช้แบบที่เขานิยมใช้กันเลยนะก็คือ 50 กับ 200 วันนะครับ เอา 50 เป็นสีเหลืองตามโพสที่ผมทำไว้เลยแล้วกัน นะ เอาสีเหลืองนะครับ 50 วัน 50 วัน จัดไป แล้วก็เราปรับความหนาได้นะฮะ ความหนาปรับตรงไหนนะ นี่ฮะ อันนี้ก็ดีนะ หนาดี เอาหนาสุดไปเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น 200 วันนะครับ เป็นเส้นสีฟ้าละกันนะครับ ชึบ โอเค เยี่ยมครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้กราฟมาแล้วนะครับ อันนี้คือกราฟ Bitcoin Time Frame 1 วันนะฮะ นี่ก็คือราคาปัจจุบันนะครับ เรียกได้ว่าเป็น สายย่อที่ไม่รู้จะสุดที่ไหนนะฮะ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับผม ก็อันนี้นะครับชัดเจนนะ EMA 50 วันสีเหลือง EMA 200 วันสีแล้วสีฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปลายปี 2020 เนี่ย เดือน October เนี่ยนะครับ กราฟเนี่ยอยู่ เรียกว่าไง เป็นกราฟขาขึ้นมาโดยตลอดเลยนะครับ ขาขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับจนมันเบรกนะครับ ตีกลับมาที่กราฟ EMA 50 วันเนี่ยมันทะลุลงมาครับ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเทรนขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ณ วันปัจจุบันก็คือ 25 มิถุนายนนะครับผม อันนี้คำถามก็คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นก่อนแล้วกัน ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยเราจะทำกำไรจากเทรนขาขึ้นได้ยังไง คือถ้าใช้ EMA อย่างเดียวเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็คือเราก็จะรู้เทรนใช่ปะแต่ว่าถ้าจุดเข้าซื้อเนี่ยเราอาจจะต้องมีความรู้อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยเราในการหาจุดซื้อจุดขายนะครับ นั่นก็คือ candlestick ที่เป็น rejection นะครับ คือตัว rejection เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงสัญญาณกลับตัวนะครับผม สมมุติว่าด้านซ้ายเนี่ยก็คือเป็นการกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ แต่ว่าเป็นสัญญาณที่สามารถช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยก็เป็น rejection แบบกลับตัวเป็นขาลงนะครับ ก็คือมันก็มีแบบต่างๆนะครับก็สามารถไปอ่านรายละเอียดได้ในเพจ Cryptoholysheet นะครับผม ตัวที่นิยมพูดถึงกันมากที่สุดก็คือ engulfing นะครับผมไอตัวเนี้ยครับนะเป็นมีทั้ง bullish แล้วก็ bearish นะครับ อธิบายง่ายๆก็คือถ้าเป็น bullish เนี่ยสมมติว่ากราฟมันแดงๆกำลังลงมาปุ๊บ แล้วมันเกิดเขียวยาวๆครับ เขียวยาวๆตบขึ้นไปอ่ะอย่างเช่นตรงนี้ครับ ไอตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็น engulfing นะครับผม เป็น bullish engulfing การที่มีแท่งแดงนะครับ แล้วก็มีแท่งเขียวตีกลับขึ้นไป แล้วก็เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยไส้เทียนมันโดนไอ EMA 50 วันด้วย ตรงนี้ก็เป็นเรียกว่า คือถ้าดูจากสถานการณ์ของวันนั้นเนี่ย นั่นก็แปลว่ามันตอนแรกมันมีแรงขายขายขายลงมาใช่ไหม แล้วพอมันแตะ EMA 50 วันเนี่ย มันมีคนรอตั้งซื้อเยอะนะครับผม หรืออาจจะเป็นวาฬอะไรก็ได้ที่เขามากว้านซื้อขึ้นไปจนแท่งเนี่ยกลับมาปิดแบบสีเขียวได้นะครับ นั่นก็หมายความว่าจุดเนี่ยเป็นจุดเด้งแล้วกัน เนี่ยพอมาแตะปุ๊บเด้ง แตะปุ๊บก็เด้งอีก ฉะนั้นจุดแถวเนี่ยเป็นจุดที่เราสามารถ เข้าซื้อได้นะครับ สมมุติว่าเรา แตะปุ๊บ เราเห็นว่า เอ้ย ตรงนี้มันมีแรงซื้อ ฉะนั้นนะครับเราสามารถเซตได้ว่า ถ้ามันมาตรงนี้อีก เดี๋ยวเราเข้านะครับ หรือว่า ถ้ามันมาตรงนี้เราเด้งขึ้น เดี๋ยวเราเข้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ สมมติว่าเราตั้งไว้ที่ตรงนี้นะ แล้วมันก็เด้งมาปุ๊บปุ๊บ เราเห็นอีกแล้ว เอ้ย มันเด้งอีกแล้ว เราจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นจุดเข้าซื้อ แล้วก็ปล่อยมันรันเทรนไปเรื่อยๆ เห็นไหม เนี่ย พอมันใกล้เส้น 50 ปุ๊บ มันก็เด้งขึ้น ใกล้เส้น 50 ก็เด้งขึ้น อันนี้ก็พยายามจะเด้ง แต่ว่าไม่หลุดนะครับ ปรากฏว่ามันเริ่มทะลุเข้ามาแล้วครับ แล้วก็เริ่ม EMA 50 เริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วเห็นปะ แล้วก็หลุดไหลลงมา หลุด EMA 200 ตรงเนี้ย เป็นจุดที่เรียกว่าน่ากลัวนะครับ เพราะว่าอย่างที่ได้เคยบอกไปเมื่อกี้ก็คือ พอกราฟมันอยู่ ใต้ EMA 50 กับ 200 วันอ่ะ มันจะกลายเป็นว่า มันกลายเป็นขาลงแล้วอะครับ เห็นไหม นะฮะ ฉะนั้นสมมุติว่าเราเข้าซื้อตรงนี้ นะครับ แล้วก็ปล่อยมันรันไปเรื่อยๆ แล้วพอมันหลุดตรงนี้เนี่ย เราอาจจะยอมแพ้แล้วก็คือไม่เรียกว่ายอมแพ้เรียกว่า พอแค่นี้นะครับ เราอาจจะมาขายแถวๆนี้ก็ยังโอเคนะครับ สำหรับการรันเทรนในรอบนี้ เราก็จะได้กำไรเท่าไหร่ครับ สมมุติว่าเป็นตรงนี้นะฮะ สมมุติว่าอย่างแย่เลยเราก็ได้สักตรงนี้ก็ได้ ประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณ 67% นะครับ ซึ่งถือว่าโอเคเลยนะ เรียกว่าไง เรียกว่าดีมากเลยแล้วกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ ถ้าเทรนขาขึ้นเนี่ยมันก็เล่นง่ายอยู่แล้วแหละ นะ แล้วยิ่งมี EMA กับ การดูแท่งเทียนด้วยเนี่ย ก็เรียกว่าค่อนข้าง confirm นะในการ เข้าซื้อแล้วก็ขายนะครับ อันนี้พอกราฟถ้าใครไม่ได้เล่นยาวๆเนี่ยอาจจะมาดูสั้นลงบ้างนะครับ อย่างเช่น 4 ชั่วโมงนะ 4 ชั่วโมงก็จะเห็นว่าณช่วงนี้เนี่ย บิตคอยน์ช่วงนี้นะครับ มันก็ยังโดน แนวต้านของ 400 วัน เอ้ยไม่ใช่ 200 วันเนี่ยปิดอยู่นะครับ เพราะว่าพอจะเบรกทีนะครับ ก็โดนตบลงมา ตลอดเลยนะครับ เรียกว่าไปไม่รอดเลย EMA 50 วันนี้ก็แทบจะแบบไม่หลุดอยู่แล้วครับ ฉะนั้นช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบ คนเขามักจะยังไม่ค่อยเข้าไปเล่นกันนะฮะ เพราะว่ามันทำกำไรได้ยากนั่นเองนะครับในตลาดขาลง หรือถ้าเป็นสายฟิวเจอร์ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผม ก็ อย่าลืมติดตามเพจ Cryptoholysheet ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้ากับความรู้ดีๆกับสาระคริปโตครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม